ตอนนี้นะครับเพชรซิม เก้าสิบเก้า ของเรานะครับผมได้เป็นอัปเดตที่ ห้าจุดสอง นะครับเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตการขุดเหมืองนะครับหรือ mining นั่นเอง นะตอนนี้ผมก็เหลือภารกิจที่ต้องทำนะครับต้องขุดบล็อก สองร้อยห้าสิบ บล็อก ตอนนี้ผมขุดมา แปดสิบเอ็ด บล็อกแล้วนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมเนี่ยผ่านมาด่านหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวผมพากลับไปดู ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน map Anime Adventure ตัวเพชรและการฟาร์ม map Anime Adventure มีครบจบในที่เดียว ยู จี Phone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด แซด อาร์ จี แซด อาร์ จี เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรีนี่ครับผมผ่านด่านนี้มาแล้วนะครับการขุดดินผมก็จะเร็วมากๆเพราะว่าผมอัปเกรด pickaxe เป็นระดับหินเรียบร้อยแล้วนะครับในภารกิจผมเสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีไข่นะครับให้เราสุ่มนะ นี่เลยจะมีตัวประมาณนี้นะครับแล้วก็ขุดตรงนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะได้ยักษ์ด้วยนะครับผมแต่ว่าได้กี่โมงไม่รู้นะเออไปเดี๋ยวไปด่านต่อไปก็ต้องอัปเกรดนะครับเป็นแบบ bronze pickaxe นะครับ ต้องขุด sapphire นะครับยี่สิบนะครับ cobblestone หนึ่งร้อยห้าสิบและขุดอีกห้าร้อยบล็อกนะครับก็คือเหนื่อยมากๆครับขุดบล็อกเล่นเป็น Minecraft เลย แต่จริงเราสามารถกดนี่ครับ auto mine ได้นะครับมันจะดิ่งขุดให้เราแบบนี้นะครับพอไปถึงสักระยะนึงนะครับมันจะ warp ไปข้างบนหรือว่ามันจะรีนะครับมันก็มันก็จะขุดใหม่แต่ว่าการขุดอย่างนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราจะพลาดของดีไปครับเราจะพลาดพวก sapphire พวก ruby ไปนะ เออมันก็จะแบบลำบากนิดนึงนะครับแนะนำว่าถ้าไม่ได้ติดอะไรขุดเองขุดเองไปก่อนนะให้เป็นด่านสุดท้ายแล้วค่อย auto ที่ด่านสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขุดทำ quest ก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวผมทำให้มันได้เป็น bronze pickaxe ก่อนอ่ะก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้อ่านี่มานะครับนี่จะเป็นเอ่อ buff นะครับอีเวนต์ นี่นะครับก็จะมีอะไรบ้างนี่ครับ mining coin นะครับก็จะขุดแล้วได้เหรียญเยอะขึ้นนะครับสิบนาที เดี๋ยวผมใช้เลย และนี้คืออะไรทำอะไรไม่ได้อันนี้คือระเบิดนะครับกดปุ๊บมันก็จะทำให้หินพังนะนี่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้เลยเห็นไหม โอเคตอนนี้เหมือนว่าผมจะเสร็จ quest หนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นไปดูก่อนว่ามันเหลือ quest อะไรบ้างนะจะได้เปลี่ยน pickaxe สักที อันนี้เนี่ยพอไปล่างๆเนี่ยขุดยากซะเหลือเกิน อ่าขุดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องขุดทรายนะครับยี่สิบห้าบล็อกโอเค เดี๋ยวผมลงไปขุดทรายเลยดีกว่าครับนี่นะครับถึงทรายแล้วนะครับมันคือทรายหรือเปล่าแต่ว่าดูดิขุดยากมากๆเลยอ่ะโอ้โหถ้ามันยากขนาดนี้ผมว่านะผมไปเอา bronze pickaxe ก่อนไหม โอเคเหลืออีกสิบบล็อกครับ เราจะได้ pickaxe แบบบรอนซ์กันแล้ว อ่ะได้แล้วขออนุญาตเปลี่ยนเลย บาย นี่ครับได้ไปแล้ว bronze pickaxe นะครับดูดูคุณเร็วขนาดไหน โอ้ยเร็วขึ้นจริงว่ะเนี่ยครับมาถึงทรายแล้วโอ้โหก็ยังถือว่ายังขุดช้านะไม่ได้เร็วขนาดนั้นอะ ตอนนี้เหมือนจะครบแล้วมั้งขุดมาเยอะแล้วอ่านี่ครบแล้วครับ ซื้อเลยนะครับเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันดีกว่าเอ้า ร่วงเหรอ ตกใจกว่าจะอยู่จอ warp Iron Pickaxe นะครับ ต้องทำอะไรบ้างดูสิ ขุดห้า ruby นะครับ แล้วก็ขุดบล็อกทองหนึ่งร้อยบล็อกนะครับ แล้วก็ขุดบล็อกอะไรก็ได้ห้าพันอ่ะนี่ครับ น่าจะเป็นบล็อกทองที่เขาพูดถึง โอ้ขุดยากมากๆเลยครับบล็อกทอง เมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้อ่าไปสุ่มไข่มานะครับ จาก damage หนึ่งพันสามร้อยนะครับ ขึ้นมาสองพันหกนะครับ ขึ้นมาสองเท่าเลยนะ เนี่ยครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยมันออกยากมาก หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าได้มาเนี่ยน่าจะตีแรงขึ้นมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำภารกิจเอา Iron Pickaxe นะครับ ก็ยากอยู่อ่ะ ต้องตี ห้าพัน บล็อกนะครับ เดี๋ยวผมกด auto เลยเดี๋ยวปล่อยไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมสามารถไป area ที่ห้าได้แล้วนะครับผม แต่ว่า Iron Pickaxe เนี่ยมัน <laughs> ขุดอีก ห้าพัน บล็อกมันเยอะว่ะเอางี้ที่ผมไปก่อนดีกว่าครับ ไปด่านต่อไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวด่านต่อไปนะครับ ไปสุ่มด่านต่อไปแล้วก็ไอ้ damage มันจะได้แรงขึ้นนะครับ อุ้ย Gold Pickaxe ต้องเสร็จ Iron Pickaxe ก่อน ตรงนี้เหมือนจะมี Mining Merchant ด้วยนะครับ โอเค กดซื้อไปว่าจะแพงนะเนี่ย อ่ะ สุ่มตัวครับ ถ้าได้ตัว หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ย มันจะแรงมากๆนะ ตีเร็วขึ้นนะ ดูทางซ้ายนะผม สองห้าเจ็ดห้า ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกดสุ่มดูนะครับ ถ้าได้ตัวใหม่มาเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ นี่ครับ โอ้โห ขึ้นเป็น สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า นี่ขนาดไม่ได้ตัวสีเขียวเนี่ย ไม่ได้ตัว หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย เพิ่มมาเยอะมากๆเลยครับ แต่ว่าเราก็ต้องกลับไปทำภารกิจเดิมก่อนนะ ขุด ห้าพัน บล็อกในนี้นะ โห แล้วขุดเร็วขึ้นแบบเร็วมากอะดูดิ โอ้โห เร็วจัด โอเคครับ เดี๋ยวผมขุดก่อนแล้วกันนะครับ เหลืออีกกี่ตัวเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งพัน เอ้ย น่าจะประมาณสัก สามพัน ตัว เออ ประมาณ สามพันสี่ร้อย ตัวนะครับ อาจจะเสร็จ โอ้โห นานอยู่นะเนี่ย อ่ะ ครบแล้ว ผมยืน เอ เอฟ เค ไว้ มา บายเลย ได้แล้ว iron ขุดแบบเร็วจัดแต่รอบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปขุดด่านต่อไปกันเลยครับ อันนี้เราเพิ่งอยู่ด่านที่สี่แล้ว Gold Pickaxe ต้องขุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บล็อก โอ้โห เฮ้ย แต่ผมขุดเร็วอยู่นะ เออ บล็อกผมขุดเร็วแล้วตอนเนี้ย ซื้อกัน ซื้อแล้วใช้เลยได้ไหม ไม่รอละ เออใช้ เอ้ย โอ้โห มีเพียบเลยอะ ใช้หมดเลยแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยว <laughs> เหมือนเดิมน่าต้องขุดก่อนนะครับ แล้วรอบที่ขุดเยอะเนี่ย ผมดูก็ด่านสุดท้ายแล้วไง ก็เลย เอ เอฟ เค ไว้ โอ้โห ยังเนี่ย มีอีก ขุดห้า Emerald เหรอ กับ สองร้อยห้าสิบ แม็กมา Emerald เป็นยังไงอ่ะ อันนี้ปะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น Emerald ครับ โอเค ตอนนี้ผมสามารถไปด่านต่อไปได้แล้วนะครับ แต่ว่า Golden Pickaxe ยังไม่ได้นะครับ มันขุดเยอะมากๆเลยนะ เออ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะสำหรับ Golden Pickaxe นะ ไป ลุย ดูซิว่าด่านสุดท้ายเรามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ Combine-O-Matic นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า เครื่องหลอมรวมเป็นกา gragantuan อ่านถูกปะแล้วก็ Titanic Abyss นะครับ มี สองพัน ยังไม่ออกสักตัวเลยเหรอเนี่ย เหมือนจะยังไม่ออกเลยนะครับ สักตัว แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีเป็นยักษ์นะครับ แล้วก็เป็น อ่า ตัวรับสองตัว สุ่มดิตอนแรกมันสี่พันกว่าผมจำได้ตอนนี้เท่าไหร่ หมื่นสองจากสี่พันผมขึ้นเป็นหมื่นสองเลยเหรอวะ <laughs> หรือเปล่าหรือหรือว่าจากเจ็ดพันนะผมลืมแล้วใครรู้ใครได้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกัน โอเค จริงๆเดี๋ยวผมตัดคลิปผมก็เห็นแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมเอ้าสุ่มไม่ได้แล้ว ผมพูดเร็วมากอะที่นี่มีแบบมินิเยอะมากเลยเดี๋ยวผมขอลองดูซิว่ามันใช้อะไรรวมบ้างนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นอัปเกรดหรือเปล่า อ้าวอัปเกรดยังไม่ได้นะต้องมี emerald ห้าอันก่อนใช่ไหม ผมมีเท่าไหร่ผมมีสองเดี๋ยวผมขอลองลองหา emerald เลย หา emerald เอามาอัพดิ อ้าวอันนี้เหมือนจะสุดแล้วนะครับ คือผมดวงไม่ดีหรืออะไรครับไม่เจอ emerald เลย อ้าวไม่เป็นไรช่างมันยังไม่อัพก็ได้วะ อ๋อหรือว่ามันต้องมี emerald pickaxe ก่อนครับมันถึงจะมีโอกาสได้ปะ ถึงจะแบบโอกาสเยอะขึ้นปะอันนี้คืออะไร buy diamond pickaxe คืออะไรอะ come back when you have ยี่สิบ rainbow gems หาไงโอ้โห อันละสี่สิบเก้า M เลยเหรอ แพงมาก โคตรแพงอะและอันนี้คือเล่นยังไงครับเดี๋ยวผมลองเดินมาดูดิ ก็คือต้องใช้ ยี่สิบ amethyst gem นะเพื่อแลกเป็น rainbow gem แล้วก็เอายี่สิบ rainbow gem แลกเป็น mini penguin เหรอตอนนี้คือมีตัวเดียวเองเหรอเนี่ย แสดงว่ามันหายากมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ยี่สิบตัว ได้เป็นอันนี้หนึ่งตัว ยังไม่มีเลยครับตอนนี้ แล้วก็อันนี้สิบตัวนะครับเป็นฮิวตัวนี้ golem หนึ่งตัว แล้วก็ golem หนึ่งอ่าไม่ใช่ golem สิบตัวนะครับ ได้เป็นไททานิกอู้อยากได้ว่ะ แล้วก็ไททานิกกี่ตัว What ไททานิกยี่สิบตัว ได้อันนี้หนึ่งตัวเหรอ <laughs> โอ้โหเป็นผมนะผมเอาไททานิกยี่สิบตัวไปเล่นเนี่ยครับจะเอาแรกตัวนี้ตัวใหญ่มันคุ้มปะ เออไม่รู้อะคุ้มไหม โอเคอีเวนต์ก็คงประมาณนี้แหละครับนะแล้วก็ตรงร้านค้าเนี่ยก็จะมี อ่าให้ดูไปยังให้ดูไปแล้วด้วยอ่ะอันนี้ประมาณนี้นะครับโอเคก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูล็อกดีกว่าว่าอัปเดตใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวขอสุ่มหน่อยดิ ขอสุ่มหน่อยเอ้ยกดกดนี้ก่อนเผื่อได้ยักษ์ ฮิวคาวาอี้ไทเกอร์ ไม่เคยได้แล้ว <laughs> กดไปงั้นอ่ะไม่เคยได้ อ่ะ สุ่มดิได้ได้ยักษ์ไหม ไม่ได้แล้วยักษ์เยอะอะไรมันมีที่ไหน โอเคก็อย่างที่บอกไปนะที่ผมจะอ่าเอายักษ์ทุกตัวเนี่ยรวมเป็นไททานิกก็ คลิปหน้ากันนะคลิปหน้ากันแล้วก็ไออีเวนต์อันเก่าแล้วที่ผมลงคลิปไปเนี่ยก็ได้ยักษ์มาเพิ่มนะนี่ได้มาเพิ่มหนึ่งตัว ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้มันให้กลับไปขุดด่านเดิมดีกว่าครับจะได้เอา Golden Pickaxe ด้วย นี่นะผมวันที่ยี่สิบสองมีนานะครับเมื่อคืนนี้เองนะครับผมเป็น Mine Combine นะครับนี่ครับก็ขุดเหมืองที่พวกเราได้ขุดไปนะมีโอกาสสามารถรวมได้เป็น gargantuan ด้วยนะครับ ยักษ์ในยักษ์อีกที <laughs> ใหญ่มากๆนะครับก็นี่ครับมีสองตัวที่เราได้ดูไปเนาะตอนนี้ยังไม่ออกสักตัวเลยนะครับ อยากได้ว่ะตัวเนี้ยแต่ว่ามัน <laughs> ไททานิกสิบตัวเพื่อแลกอ่ะเอ้ยยี่สิบตัวเพื่อแลกอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็พวกนี้เป็นยักษ์ใหม่นะครับที่ผมได้พาไปดูแล้วนะ หาได้จากอ่า Final Egg นะครับอันนี้ก็หาได้จากการรวมรวมรวมนะครับอันนี้หาได้จากไข่สุดท้าย อืมก็ยังดีที่ยังมีไข่สุดท้ายให้สุ่มเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเพชรใหม่นะครับ นี่ไข่ใหม่ที่เราได้สุ่มนะครับ แล้วก็เออ collect อ๋อใช่ใช่ใช่เก็บแร่แล้วแร่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะพวกแร่กากๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องลองศึกษาดูอีกที แล้วก็ยิ่งอัปเกรดนะครับ ก็จะยิ่ง faster และ easier นะครับ ยิ่งขุดเร็วและขุดง่ายขึ้นนะครับ เพิ่ม damage ด้วย อืม นี่ครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆที่เราได้เล่นไปเนาะ สามารถกดขุด auto ได้นะครับ เอ เอฟ เค ได้เกมนี้ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของอ่า mining นะครับผมจะได้เร็วๆขึ้นหน่อย เออ จะได้เร็วๆนะครับ อันนี้ก็เป็น buff สามอัน อ่ะ มีแค่สามอันเหรอ ตอนแรกผมนึกว่ามีมากกว่านี้นะครับ ก็กดใช้ไปหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็นอัปเกรดนะครับผม ผมไม่เจอ emerald เลย ว่าจะอัปเกรดให้ทุกคนดูซะหน่อย แต่ว่าไม่เจอเลยนะครับ อันนี้เป็น gem pack นะครับ หรือ Exclusive Pack นั่นเอง Forever Pack นั่นแหละครับไปไปเรื่อยๆเนาะ ก็นี่ครับ ยังคงมีไททานิกอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วผมอะแล้วก็จะมีไข่ใหม่นะ เป็นไข่ไคจูนะครับ มี gargantuan นะครับ ไคจูคิง ไคจูมอสนะครับ เป็นไททานิกนะตัวนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้พาไปดูได้ดูไปยังวะ เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เป็นประมาณนี้เลย เป็นไคจูนะครับ บินได้นะรอบนี้ สามารถบินได้นะครับ ผมอยากลองสุ่มดูเนาะเออถ้าเกิดคลิปนี้ถึงสักสามสิบสามไลค์เดี๋ยวผมสุ่มดูแล้วกันนะครับคลิปหน้า อ่ะกลับเข้ามาเกมสักนิดนึงก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ มาที่ Exclusive Shop นะครับ นี่เป็นอ่า gargantuan ยังไม่ออกสักตัวเลยเหรอ หรือว่ามันยังไม่โชว์วะ ว่าทำไมเนี้ยแพงจังอะ สามสิบสี่จุดสอง บี เลยเหรอ มันบั๊กวะเนี่ยอันเนี้ย มันแพงเกินนะ ราคามันแพงกับไททานิกได้ยังไงวะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห นี่น่าจะแพงมากครับ มันแบบใหญ่ในใหญ่อีกทีอะ <laughs> เรียกว่าอะไรอะภาษาไทยอะยักษ์ในยักษ์เหรอ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สำหรับอัปเดตนี้ใครที่ได้ไททานิกหรือว่าได้ gargantuan แล้วเนี่ยก็ผมเป็นบอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแล้วก็เล่นกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้